แรกๆก็ไม่ได้ชินกันทุกคนหรอกค่ะ ทุกอย่างก็จะต้องมีครั้งแรกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือการทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆค่ะ มันก็จะต้องมีครั้งแรกเสมอ แม่น้องธีอยากจะบอกว่าการที่เราไลฟ์สดบ่อยๆให้มันเป็นลักษณะแบบไลฟ์สไตล์แบบ คือให้มันเป็นเรามากที่สุด มันจะทำให้เราทำได้ต่อเนื่อง ช่วงแรกๆอาจจะคิดกังวลอยู่ว่าฉันจะต้องทำยังไงดี ฉันจะต้องจดโน้ต ต้องต้องบันทึกเป็นหน้ากระดาษ แต่สุดท้ายแล้วพอเวลาพูดจริงๆมันก็ไม่ได้พูดตามกระดาษที่เราจะพูด ในนี้จะบอกว่าเวลาไลฟ์สดอะค่ะ ถ้าว่างปุ๊บ สิบ นาที สิบห้า นาทีกดไลฟ์เลย ให้มันมีความรู้สึกว่าเราทักทายกับเพื่อน พูดคุยกับเพื่อน นึกถึงเพื่อน คิดถึงเพื่อน ก็กดไลฟ์สด ส่วนหัวข้อ ส่วนคอนเทนต์ที่เราจะต้องพาดหัวข่าว เอ้ย ไม่ใช่สิ ที่เราจะต้องพาดหัวไลฟ์สดนะคะ เรามาใส่ทีหลังได้ ไอ้ตอนนั้นนะคะ ค่อยไปนึก ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า เรารู้แต่ว่า โอเค ว่าง ฉันก็กดไลค์ กดปุ่มไลฟ์สดเลย ปึ้ง พูดออกไปเลย เสร็จแล้วเราค่อยมานึกว่า เราค่อยมาสรุปอีกทีนึงว่า ไอ้สิ่งที่เราพูดไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่เนี่ย เราพูดเรื่องอะไร แล้วเราค่อยขึ้นมาขึ้นหัวข้ออีกทีนึงค่ะ ง่ายนิดเดียว ฝึกทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆและชิน แล้วชีวิตเราจะง่ายขึ้นค่ะทุกคน แล้วเจอกันนะคะอ๋อ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับธีร์แดนอีสานในคลิปถัดไปค่ะ บาย